ขึ้นไป อยู่ไหนคนนึง ไม่เห็นเลยครับ ไปไปเดิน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 
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
เอออยู่เรื่องหลุมเนี่ย เอออยู่นั่น เออตรงนี้ดีกว่า
เจอไหมครับ
แอบหลุมนะไปลูกไป
เอาออกมา
ออกมา มาขึ้นมาขึ้นมา เออ ขึ้นมา
เห็นละ
โทรศัพท์
มีอีกไหม
คนไทยไหม
มีใครอีกไหม
บัตร
มากี่คน
มากี่คนวะ
สองคนเหรอ เฮ้ยพูดจริงนะเว้ย
จริงๆผมเดินมาสองคน
อันดับแรกค้นกระเป๋าก่อนมียาไหม มียามีอะไรไหมของผิดกฎหมาย
แขนพระเต็มเลย บ้านอยู่ไหนเนี่ย
เรา
ถ่ายคลิป
แล้วทำไมข้ามกลับมา
นี่ตัวไว้
เขาไม่จ่ายเงิน
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
แล้วผมก็ ไม่มีตังค์อ่ะ บัตร
มีใครเดินผ่านมาพี่
เราค่อยทักมันว่า
เราคนที่ไหนวะคุณอุดิตครับอ๋อ ที่ไหนวะ พระครับ
เพราะว่า เอาไปทำอะไร
แล้วบัตรแดงไหน
มีจะไป
อ๋อโอเค
คนที่
แล้วลงไปเราจ้างรถอะไรมาแล้ววะ
ผม
ก็ไม่รู้